อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเลยนะฮะสำหรับ อี พี สิบสี่ นี้นะครับสำหรับความรู้ที่เราจะคุยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลบนี้ออกก่อนเนาะอ่ะโอเคนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อสรรพากร รู้ข้อมูลรายได้เราได้อย่างไร นะ ซึ่ง จะบอกอันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งผมเองก็ทุกปีก็จะมีการวางแผนภาษีตลอด นะ วันนี้จะคุยว่ารู้ได้อย่างไร เราเอาความรู้นี้ไปต่อยอด นะครับ แล้วก็จะเตือนด้วยนะสำหรับใครที่เลือกจะเป็นคนรวยแล้วกัน ใครเลือกจะเป็นคนรวย คนกลุ่มนี้จะต้องวางแผนภาษีและต้องจ่ายภาษี แต่ถ้าเราเลือกจะเป็นคนจนไม่ต้องสนใจฮะ เพราะว่าบางทีภาษีก็ไม่ถึงที่คุณจะจ่าย นะ ดังนั้นมีคนถามผมว่า แอดครับ ระหว่างเสียภาษีเยอะกับเสียภาษีน้อย แอดชอบแบบไหน ผมบอกผมชอบเสียภาษีเยอะ เสียภาษีเยอะแปลว่ามีรายได้เยอะ โอเคไหม นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ อ่ะ หมายเหตุก่อนแล้วกันนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ที่ไม่รู้เท่านั้น ย้ำ หน้าที่คนไทยคือการเสียภาษีนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเอาภาษีไปทำอะไร แต่มันคือหน้าที่ของเรา ดังนั้นการเสียภาษี เป็นหน้าที่ของเรา แต่เสียแบบคนที่รู้ดีกว่าเสียแบบไม่รู้เรื่อง โอเคไหม วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ เราวางแผนภาษีได้ นะ เราใช้ความรู้ที่ฟังจากวันนี้ ไปปรับเปลี่ยน ไปวางแผนภาษีเพื่อให้เราเสียภาษีแบบสมเหตุสมผลได้ โอเคไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ กรมสรรพากร เขารู้ข้อมูลรายได้ของเราจากทางไหนบ้าง นะครับ อันนี้ผมเลือกมาเลยว่า สี่หลักหลักๆเลยนะ สี่ข้อหลักๆนะ ตามนี้นะ เดี๋ยวดูพร้อมกันนะครับ หนึ่งครับ ภาษีหักหน้าที่จ่าย คิดง่ายๆ ถ้าแพลตฟอร์มไหน นะครับ ที่เขามีหักหน้าที่จ่าย ให้รู้ไว้เลยว่าเขาจะต้องเอาภาษีนี้นำส่งสรรพากรแน่นอน อ่ะ อย่าง IQOption เขาหักหน้าที่จ่ายไหม นะ เราถอนมาเท่านี้มีหักหน้าที่จ่ายไหม ถ้าไม่มี นะฮะ ก็หมายความว่า เขาไม่ได้นำส่ง สรรพากรไม่ได้จ่ายภาษี นะ ซึ่งตรงนี้สรรพากรก็ไม่รู้ว่าเรามีรายได้ เดี๋ยวดูนะ ช้าๆนะ พูดช้าๆนะครับ ภาษีนี้ มันเป็นภาษีสำหรับคนที่จ่ายรายได้ให้เรา เขาถูกบังคับ หรือกำหนดให้หัก เพื่อเอาไปนำส่งให้สรรพากรเลย เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ย สรรพากรเขาไม่รู้ว่าคนไทยเนี่ยไม่เก่งเก็บเงิน เก่งแต่ใช้เงิน เขาก็เลยบอกว่าเออต่อไปนี้ถ้าคุณมีรายได้นะคุณเก็บเงินไว้นะเดี๋ยวปลายปีส่งสรรพากรทีเดียว สุดท้ายคนไทยใช้เงินหมด แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายภาษี ภาษีหักหน้าที่จ่ายมันก็เลยเกิดขึ้น โดยที่ทุกครั้งที่จะจ่ายเงินรายได้เรา คนจ่ายเงินที่เป็นนิติบุคคลจะถูกบังคับโดยสรรพากรนิติบุคคลที่อยู่ในเมืองไทย เพราะงั้นพอนิติบุคคลอยู่ในเมืองไทย นิติบุคคลนั้นจึงจำเป็นจะต้องถูกทำตามระบบของประเทศไทย อย่างบริษัทผมที่เป็นนิติบุคคล ผมก็ต้องหักหน้าที่จ่ายเหมือนกัน เวลาผมจ่ายรายได้ให้ใครก็ตาม ฉันใดฉันนั้น ถ้าคุณรับรายได้จากนิติบุคคล หรือว่าบริษัทห้างร้านห้างหุ้นส่วนจำกัดต่างๆ เขาถูกบังคับให้ต้องหักหน้าที่จ่าย เพื่อเอารายได้นี้นำส่งให้สรรพากร ดังนั้น อันนี้คือตัวนิติบุคคล จ่ายเงินได้สมมติหนึ่งร้อยบาท เขาโอนให้เราจริงๆอ่ะแค่เก้าสิบเจ็ดบาท สามบาทหายไปไหน สามบาทเอาไปจ่ายให้สรรพากรครับ สามบาทให้สรรพากรเก็บ คือว่าเก็บภาษีไว้ก่อนล่วงหน้า เก็บล่วงหน้าไว้เลย อย่างนี้เป็นต้น แปลว่าตรงนี้สรรพากรเขารู้แล้วครับ เพราะห้างร้านนะฮะ หรือว่านิติบุคคลต่างๆ เขาต้องรายงานค่าใช้จ่ายหนึ่งร้อยบาท จ่ายให้ใคร สมมุติจ่ายให้ไอนิรนามเทรดเดอร์ไป โอนสามบาทให้สรรพากร สรรพากรรู้เลยฮะว่าเดือนกันยานี้ ไอ้บริษัทนี้มันจ่ายเงินให้ไอนิรนามเทรดเดอร์หนึ่งร้อยบาท จ่ายหนึ่งร้อยเนี่ยหักสาม สามบาท แปลว่าพอสิ้นปีธันวาคม ภายในเดือนมีนามกราคมกุมภามีนา ไอ้นิรนามเทรดเดอร์จะต้องแจ้งให้สรรพากรว่าตอนนี้ผมมีรายได้จากบริษัทนี้นะครับหนึ่งร้อยบาท ซึ่งผมต้องยื่นภาษีและบอกว่าผมโดนหักไปแล้วครับสามบาท ณ เดือนกันยาให้สรรพากร เห็นไหม สรรพากรเขารู้แล้วนะ ถ้าเราเงียบๆไม่ยอมบอกเขา เขาก็จะถามว่าเฮ้ย เดือนกันยาเองมีเงินร้อยบาทจากไอ้บริษัทนี้ไม่ใช่เหรอ เองไม่เห็นมายื่นเลยวะ งานก็จะเข้าเรา เพราะสรรพากรเขารู้แล้วครับว่าคุณมีรายได้ เพราะไอ้บริษัทนี้มันแจ้ง เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโดนหักหน้าที่จ่ายรายได้อะไรก็ตาม มันถือว่าเป็นรายได้ที่สรรพากรรู้แล้ว ทั้งหมด โอเคไหม คำถามคือคุณลงทุนทางเลือก เวลาจ่ายเงินเป็นชื่อใคร ชื่อบุคคลธรรมดาโอนมาให้เราใช่ไหม เขาหักไหม ภาษี เขาไม่ได้หัก แปลว่าเขาไม่ได้นำส่งสรรพากร แปลว่ารายได้ที่คุณถอนมาเนี่ย สรรพากรไม่รู้ โอเคปะ แต่ถ้าเกิดมันมีการหักหน้าที่จ่าย สรรพากรรู้ชัวร์ เพราะนิติบุคคลต้องรายงานการหักหน้าที่จ่ายให้สรรพากร นี่คือข้อที่หนึ่ง เพื่อนลองไปพิจารณาดูว่าจะวางแผนยังไงนะครับ อ่ะ มาดูอันที่สองครับ ภาษี e-payment นะ หรือก็คือการขายของออนไลน์ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือการจับดูว่าภาษีของคนที่ขายออนไลน์เนี่ย ต้องนำส่งยังไงนะครับ ซึ่งอย่างนี้ครับ ตรงนี้หน้าที่ของเขาคือธนาคารเป็นคนถูกกำหนดโดยสรรพากร เป็นผู้นำส่งชื่อเราให้สรรพากร โดยเขามีเงื่อนไขสองแบบ แบบที่หนึ่งคือถ้าเรารับโอนบัญชีธนาคารเรามากกว่า สี่ร้อย ครั้งต่อปี และรวม สองล้านบาท มากกว่า สี่ร้อย ครั้ง ครั้งละบาท บาท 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 รอบที่ สี่ร้อย โอนไปเลย สองล้าน เกินแล้วนะฮะ นะ เกินอย่างเงี้ยนะฮะ ธนาคารจะต้องเอาชื่อเราไปให้สรรพากร นะฮะ หรืออีกแบบหนึ่งคือรับฝากเกิน สามพัน ครั้งต่อปี สามพัน ครั้งนะ ซึ่งมันดูผิดวิสัยของคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจ สมมุติผมอยู่บ้านเฉยๆอะ แล้วอยู่ดีผมมีการรับ สามพัน ครั้งต่อปี มันแปลกๆไหม เขาก็เดาขึ้นได้ว่ามันหมิ่นเหม่ที่คุณจะทำธุรกิจแต่คุณไม่ยอมยื่นภาษีนะ ไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินด้วยนะ สามพัน ครั้งขอให้เกิน สามพัน ครั้งถือว่ามันแปลกๆละนะฮะ ซึ่งตรงนี้ฟังนะฮะ ฟังนะ ไอ้สองแบบเนี้ยเขายังไม่คิดภาษีนะ หลายคนบอกว่าอาจารย์ครับ ถ้าเกิดเกินสองล้านแล้วเกินสี่ร้อยครั้งแล้วผมเสียภาษีเท่าไหร่ ไม่ใช่นะ ยังไม่เสียภาษีนะ ยังไม่เสียนะ ย้ำอีกรอบ แต่แค่เข้าเงื่อนไขว่าธุรกรรมมันแปลกๆ คุณน่าจะทำธุรกิจ โอเคไหมฮะ ดังนั้นเขาจึงกำหนดว่าถ้าบัญชีธนาคารไหนมันมีรับเกินแบบนี้ ธนาคารนั้นถูกบังคับให้ต้องนำส่งชื่อเจ้าของบัญชีให้สรรพากร ตัวอย่าง ไอนิรนามเทรดเดอร์เปิดบัญชีกสิกรไทย หนึ่งบัญชี นิรนามเทรดเดอร์นะฮะ มีการรับเงินเกินสี่ร้อยครั้งต่อปี และเกินสองล้านนะตอนนั้นอาจจะเล่นคริปโตเยอะไปหน่อยนะฮะถอนมันกดถอนมันทุกวันเลย นะวันละ สองหมื่น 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 สี่ร้อยครั้ง และเกินสองล้าน นะหรือว่าลงทุนทางเลือกเยอะไปหน่อย นะแล้วก็ถอนมันทุกวัน เกินสี่ร้อยครั้งรับเกินสี่ร้อยครั้งและเกินสองล้าน นะไอ้นิรนามเทรดเดอร์บอกว่าเฮ้ยไม่มีใครรู้หรอกเรื่องนี้เป็นความลับ ใช่ฮะตอนที่โอนเข้ามาสรรพากรไม่รู้ฮะเพราะว่ามันเป็นบุคคลธรรมดาโอนใช่ไหมแล้วก็ไม่เสียภาษีหักหน้าที่จ่ายไม่รู้ แต่ มันไปโดนล็อกข้อนี้ มันเกินสี่ร้อยครั้งและสองล้านต่อปี ธนาคารนะครับต้องเป็นคนแจ้งสรรพากรครับ ไอ้ธนาคารนี้ก็ต้อง เอาข้อมูลของเราไปให้สรรพากร บอกว่าบัญชีไอ้นิรนามเทรดเดอร์เนี่ย มันมีการรับเงินเกินสี่ร้อยครั้งและสองล้านต่อปีครับ เขาแจ้งแค่นี้นะแจ้งชื่อแค่นี้ ให้สรรพากรรับทราบ นะวันหนึ่งสรรพากร ซึ่งตอนนี้นโยบายของรัฐนะต้องการใช้เงินเยอะ เลยต้องการจะเก็บภาษีให้ได้เยอะๆ สรรพากรก็เลยเฮ้ยหลังจากที่ไปเก็บภาษีคนอื่นได้หมดแล้วเนี่ยคราวนี้เอาพวกนี้บ้างดีกว่า ไอ้พวกที่มันรับเกินสี่ร้อยครั้งและเกินสองล้านต่อปีบ้างดีกว่า มันก็มีรายชื่อโผล่มาธนาคารกสิกรแจ้งว่าไอ้นิรนามเทรดเดอร์คือคนหนึ่ง ที่รับเกินสี่ร้อยครั้งและเกินสองล้านต่อปี อย่ากันนั้นเลยไปเช็คหน่อยดีกว่าว่าไอ้นิรนามเทรดเดอร์เนี่ยมันเสียภาษีไหม ปรากฏนิรนามเทรดเดอร์ไม่ได้ยื่นภาษีอะไรสักอย่าง สรรพากรก็เลยมาถามว่าพี่พี่นิรนามเทรดเดอร์พี่นิรนามเทรดเดอร์จ่ายภาษีไหมเนี่ยปีที่ผ่านมา อาจจะเรียกเราไปคุย ห้องแอร์เย็นๆที่สรรพากร เรียกเราไปคุยว่าเป็นยังไงพี่ได้ข่าวว่าพี่รับเกินสี่ร้อยครั้งสองล้านต่อปีเหรอ ทำไมรับเยอะจังเลยอะทำอะไรเหรอ เสียภาษีบ้างไหมเนี่ย นั่นแหละครับคุณก็จะเจออย่างนี้ครับ อันนี้คือข้อที่สอง ธนาคารเป็นคนส่งเรื่องให้ แบบที่หนึ่งนิติบุคคลที่จ่ายรายได้เราส่งเรื่องให้แบบที่สองธนาคารที่ที่เป็นเจ้าของบัญชีเราส่งเรื่องให้สรรพากร แบบที่สามครับ แบบนี้ครับ มีคนแจ้งเบาะแส ข้อมูลการเลี่ยงภาษี มีคนแจ้งเบาะแสว่ะ เออ นั่นหมายความว่าไงฮะ มีคนหวังดี แก่รัฐ ที่เห็นเรา รวยเกินความจำเป็นรวยเกิน ก็เลยเอาชื่อเราแคปหน้าจอส่งไปให้สรรพากรซึ่งตอนนี้มีระบบรับแจ้งการเลี่ยงภาษีแล้วครับ ในแอปของสรรพากรครับ ยกตัวอย่างเช่น โชว์รวย อวดโชว์ตังเยอะๆ ผมบอกแล้วว่าตอนนี้ให้รวยกระจุก อย่ามาโชว์รวย โชว์ซุปเปอร์คาร์ โชว์รวย โชว์ตัง นะฮะ ไอคนที่ดูห้าร้อยกว่าคน อย่ากันนั้นเลยกดยิ้มให้ แล้วก็แจ้งเรื่องสรรพากรเลยทันที Happy Birthday to me อายุเพิ่มขึ้นอีกปี แต่ก็ยังใช้ชีวิตน่าเบื่อเหมือนเดิม แล้วก็โชว์เงินเป็นปึกๆอย่างนี้ ก็ส่งเรื่องให้สรรพากร สรรพากรก็ตามเรื่อง โอ้ คนนี้เป็นใครวะ ตามไปดูในเฟซดีกว่า แล้วก็ทักส่วนตัวว่า เฮ้ย you you ทำไมตังเยอะจังเลย you you มาคุยกับ I หน่อยซิ อย่างนี้เป็นต้น นะ อ่า นี่นิรนามเทรดเดอร์โชว์รวย โอ้ กูมีรถเยอะเลย กูตังเยอะ กูโคตรรวยใส่ทองเป็นแบบกระบี่เลย สุดยอด คนชมแฟนคลับชม โอ้ สุดยอดจริงเลย กดไลค์ไม่พอ เอาเรื่องไปแจ้งสรรพากรซะเลย พอแจ้งสรรพากรปุ๊บ สรรพากรเห็นข้อมูล ก็มาสอบถามเราเหมือนเดิม พี่ พี่ทำธุรกิจอะไรเนี่ย ทำไมเงินเยอะเป็นฟ่อนๆเลยพี่ จ่ายภาษีไหมเนี่ย งานเข้าอีกฮะ แปลว่าพวกที่สามข้อสามคือคนที่หวังดีแห่งโลกและจักรวาล ช่วยส่งเรื่องให้สรรพากรครับ นี่คือข้อที่สามครับ ดังนั้นมีเยอะก็รวยเงียบๆก็พอไม่ต้องรวยกระจายนะฮะ ไม่ต้องโชว์รวยนะฮะ โอเคไหม คนโชว์รวยส่วนใหญ่ก็โดนสรรพากรหมดนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เออ นะครับ นะ และสุดท้ายครับ นี่ฮะ มีสองแบบครับพี่น้องนะ แบบออฟไลน์นะ เดินตามห้างเลยครับ ตามห้างร้านต่างๆครับ แล้วก็สุ่มตรวจเลยครับ พี่เป็นยังไงบ้าง เห็นขายของดีนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ขายดีนี่ เอ๊ะ พี่เปิดร้านตรงนี้มาหลายปีแล้ว เป็นยังไงขายดีไหม อาจจะมีหน้าม้าเข้ามาก่อน อ่า แล้วก็โม้เลย โอ้ ขายดีนะ วันหนึ่งก็ได้เป็นหลายหมื่นเลยนะ นู่นนี่นั่น สักพัก อีก สองสาม วันสรรพากรเดินเข้าร้านเลย แล้วก็อัดเสียงเราด้วยเรียบร้อยนะ แล้วเราเสียภาษีไหมฮะ ไม่ โดนฮะ ขอดูหน้าบัญชีหน่อยซิ ได้เก็บตัวเลขไหม ไม่ได้เก็บ โอ้ โดนเลยครับ ประเมินคร่าวๆแล้วกันนะ รายได้ของน้องน่าจะประมาณสักเดือนละ เห็นบอกว่า เห็นวันก่อนบอกว่าได้วันละหมื่นไม่ใช่เหรอ เดือนหนึ่งก็สามแสนคูณไปเลย สามร้อยหกสิบห้า วัน จัดไป สามล้านหก อ้าว ไม่มีต้นทุนให้ดูเหรอ อ่า เราตีต้นทุนแบบรวมๆประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันที่เหลือกำไรใช่ไหม เสียภาษีซะพี่น้อง โดน เข้าใจไหมฮะ หรือใช้ เอ ไอ สุ่มตรวจครับ พวกภาษีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ครับ Shopee นะฮะ Lazada นะฮะ โพสต์ขายต่างๆใน Facebook อะไรก็ตาม ตอนนี้สรรพากรเขามีแอป เอ ไอ สุ่มตรวจรายได้แล้วครับ คุณขายของออนไลน์ คุณนู่นนี่นั่น ขายดีเหลือเกิน โอ้โห คนวิวเยอะ ยอดขายเพียบ สรรพากรจับปุ๊บ ดูซิ ไอ้เจ้าของบัญชีนี้มันเสียภาษีบ้างเปล่า ไม่เสีย โทรเช็คเลย เป็นยังไงมาคุยหน่อยซิ นะ อยากรู้จังเลยว่าขายอะไร ทำไมขายดีจัง เสียภาษีหรือเปล่า โดนอีกพี่น้อง อันนี้คือสี่ข้อหลักๆครับ นะ วิธีการครับ สรรพากรครับ เช็คเลยฮะ ว่าจ่ายภาษีไหมฮะ ตรงๆครับ แบบเดินเช็คตามร้าน หรือสุ่มในอินเทอร์เน็ต เห็นได้หมดเลย รู้หมดเลยครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นครับ บางทีนะ คุณลงทุนทางเลือกปุ๊บ โอ้ มีเงินเยอะโชว์รวย โชว์ทอง โชว์รถสปอร์ต โชว์บ้าน โชว์เยอะแยะมากมายรวยนะฮะ นะ ถ้าสรรพากรไม่เจอก็แฟนคลับคุณเนี่ยแหละเจอ พอเจอปุ๊บเขาก็ส่งเรื่องฮะ โดน โอเคไหมฮะ โอเคนะฮะ อ่ะ เพราะฉะนั้นครับ วิธีการครับ ถ้าพลาดไปแล้ว โอ้ยพลาดไปแล้วครับพี่ ผมโชว์รวยไปแล้วครับพี่ โอ้ยพลาดไปแล้วครับพี่ ผมรับเงินเกิน สี่ร้อย ครั้ง สองล้านแล้วพี่ โอ้พี่เนี่ยเดินกันยาแล้วเนี่ย ผมรับไปแล้ว สามพัน ครั้งครับพี่ ทำไงดีพี่ เออ ทำไงดีฮะ มีโอกาสโดนฮะ แต่ว่ามันยังไม่โดนไง เพราะว่ามันยังไม่ครบปี นี่ไงเลยต้องทำคลิปช่วงนี้ไง มันยังไม่ครบปี ทำยังไง อ่ะ ข้อแรกครับ อย่างน้อยลดแรงกระแทกก่อน อย่าทำมึนนะ อย่ามึน อย่ามึน ฟังอีกรอบ อย่ามึน อย่างง อย่าทำแบบไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เพิก อย่าทำอย่างนั้น ไม่มีประโยชน์ นะ อย่ามึน ทางเดียวที่คุณต้องทำคืออะไรฮะ รีบนำข้อมูลเกี่ยวกับรายได้ของเราไปปรึกษาสำนักงานบัญชีใกล้บ้าน ไปเลยฮะ เนี่ย กันยาเนี่ยไปเลย พี่รับเกินแล้ว พี่นู่นนี่นั่นแล้ว ทำไงไปคุยที่สำนัก ไปคุยที่สำนักงานบัญชีเลยครับ เอาข้อมูลไปปรึกษาเขาเลยฮะ เสียน้อย ดีกว่าเสียเยอะ นะ อย่าทำมึนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ แล้วบอกว่าคงไม่เป็นไรมั้งนะ โดนปรับนี้แพงนะครับ เสียค่าปรับแพงนะฮะ จ่ายน้อยไว้ดีกว่าครับ เสียน้อยไว้ดีกว่าฮะ อย่าเสียเยอะนะฮะ ดังนั้นครับ คุณไปคุยเลยครับ มันจะทำให้คุณแพ้ก็แพ้ในแผน หมายความว่าคุณก็ปรึกษาเขาเลยครับพี่เออพอดีผมแบบ พลาดไปแล้วพี่มันอย่างนี้ไปแล้วอะทำไงไปบ้างคุยกับสำนักงานบัญชีครับ เขามีความรู้เขาคุยไอเดียให้เราฟังได้หมด แล้วคุณก็บอกเลยว่าเอ้ยผมจะยอมจ่ายเงินได้ประมาณนี้อะไรยังไงเขาก็จะวางแผนภาษีคุณได้ แปลว่าพอถึงเวลาจริงๆคุณเสียภาษีมันก็ยังอยู่ในงบประมาณของคุณที่จ่ายได้ แต่ถ้าคุณนิ่งเงียบไปเลย แล้วพอเดือนไปลุ้นเอาเหมือนลุ้นหวยไปลุ้นเอามกรากุมภาสรรพากรเรียกตรวจ แก้ไม่ได้แล้วฮะเพราะว่ามันเลยปีแล้ว แล้วคุณไม่ได้เสียภาษีด้วยคุณจะโดนเขาปรับเจอเจ้าหน้าที่เขาปรับ ซึ่งมันจะเยอะกว่าที่คุณคาดคิด เพราะฉะนั้นฮะไปคุยกับที่ปรึกษาครับมาคุยกับผมมาคุยกับ consult ได้หมดเลยฮะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีที่ปรึกษาทางการเงิน อย่าไปหาความรู้เองนะ อย่ามั่นใจว่าตัวเองจะเก่ง โดนหนักกว่าเดิม ถ้าไม่ได้จบบัญชีถ้าไม่รู้เรื่องบัญชีก็อย่าไป แย่งหน้าที่ของนักบัญชีเขา โอเคไหม ไปคุยกับเขาเขาอุตส่าห์เรียนมา เขาอุตส่าห์เอาความรู้มาคุณจ่ายค่าเหนื่อยเขาหน่อยเขาวางแผนให้เขาคุยกับคุณให้เขาวางแผนเรื่องการจ่ายภาษีให้ พอถึงปลายปีมาเขาช่วยยื่นงบให้คุณยื่นภาษีให้คุณเสียแบบถูกต้องและปลอดภัยสบายใจยอมจ่ายตังค์รอด โอเคไหมฮะ แต่ถ้าเงียบๆนะไม่มีที่ปรึกษาเตรียมโดนหนักกว่าเดิม อันนี้ไม่ได้ขู่อันนี้พูดจริงๆดังนั้น เดือนกันยายังมีเวลาอีกสามเดือนคุณมีเวลาไปคุยได้เลยครับ พลาดแล้วพี่พลาดแล้วไปคุยเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลา นะไม่ต้องไปหาข้อมูลเองเสียเวลาคุณ นะ ไปยอมคุยกับเขาจ่ายค่าเหนื่อยให้เขานิดหน่อยวางแผนให้เขาคุยให้เขาวางแผนให้จบ โอเคไหม นะแล้ว ฝากไว้ฮะ ทำแบบที่ผมทำคุณจะรอด ทำอะไรฮะแนะนำเพิ่มเติมครับ คุณต้องวางแผนภาษีตั้งแต่ต้นปีทุกปีครับ สมมุติเดือนมกราปีหน้าปุ๊บคุณต้องรู้เลยฮะว่าประเมินคร่าวๆสิปีนี้คุณจะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ ประเมินรายได้ของคุณเลยฮะ แล้วคุณให้รู้เลยฮะว่าคุณมีค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรบ้างสำหรับการลดหย่อน แล้ววางแผนการจ่ายภาษีเลยครับ นี่คือนิสัยคนรวยฟังคนรวย คนรวยรู้ว่าจะต้องมีรายได้เยอะและต้องจ่ายภาษี ทำมันทุกปีให้เป็นนิสัย แล้วคุณจะรวย ลดหย่อนมีอะไรบ้างที่คุณต้องรู้ครับหนึ่งดอกเบี้ยบ้านครับ นี่ผมรู้เลยเพราะผมกู้บ้านอยู่ ประกันสุขภาพประกันอุบัติชีวิตเอามาลดหย่อนได้หมด กองทุนรวมเก็บตังไว้ อย่างน้อยก็หักลดหย่อนได้ แล้วเป็นเงินเก็บของคุณจนอายุห้าห้าถอนได้ เงินบริจาคครับอ่ะอย่างผมเนี่ยเดือนนี้เดือนเกิดผมจะบริจาคผ่าน ผ่านศิริราชมูลที่ศิริราชได้สองเท่า อย่างเงี้ยผมจะบริจาค ห้าพัน นี่หักลดหย่อนได้หมื่นหนึ่ง ได้สองเท่าอย่างเงี้ยเราต้องรู้เห็นไหมฮะ แล้วก็นโยบายของรัฐอย่างช็อปดีมีคืนซึ่งเดือนมีนาที่ผ่านมาผมก็ใช้เต็มคาราเบลเอามาหักลดหย่อน ตรงนี้คุณต้องรู้ครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนรวยนะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งทางการเงินคุณต้องรู้เรื่องนี้ แต่ถ้าคุณคิดว่าเอออย่ารู้เลยเพราะว่าชีวิตเราก็แค่นี้ก็ไม่ต้องรู้ฮะไม่ต้องทำ แต่ถ้าคุณทำคุณจะเป็นคนเป็นนิสัยของคนที่มีความมั่งคั่งแล้วครับ และถ้าคุณเป็นอย่างนี้ทุกปี ชีวิตคุณจะเติบโตขึ้นจะรวยขึ้นฮะเชื่อผมดิยิ่งเสียภาษีเยอะยิ่งรวย เพราะหมายความว่าคุณมีรายได้เยอะขึ้น นะอันนี้ฝากไว้นะครับใครมีคำถามอะไรนะฮะก็สามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะฮะหรือว่าใครอยากจะเข้าโปรเจกต์ปั้นดินให้เป็นดาวนะครับนอกจากจะรู้คุยเรื่องของการสร้างรายได้แบบ Passive Income ในเรื่องของการลงทุนทางเลือกแล้วผมยังจะสอนเรื่องการเงินให้พวกคุณด้วยแล้วก็วางแผนทุกอย่างให้คุณด้วยนะฮะเพียงแต่เราเราต้องมาคุยกันไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะปรึกษาได้นะฮะเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบอะไรเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะใครที่มีคำถามอะไรอย่างที่บอกไปก็สามารถพูดคุยกันได้นะฮะหรือว่าถามย้อนหลังได้เลยนะครับทักที่ ไลน์ แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับนะนะฮะ